กราบเรียนท่าน ประธาน ขออนุญาตในฐานะประธานกรรมาธิการขออนุญาตชี้แจงข้อสงวนคำแปรยติของท่านสมาชิกนะครับ สำหรับ การสงวนคำแปรยติในมาตรา 11 ที่ท่านขอสงวนคำแปรยติสาระสำคัญโดยรวมก็คือ ท่านต้องการให้มีการ ปรับปรุง ขั้นตอน และระยะเวลาการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับโดย ให้มีการดำเนินการอย่างน้อยทุกปีจากเดิมที่กำหนดในร่างมาตรา 11 กำหนดไว้ทุก 3 ปี ก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่าคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วการกำหนดให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ต้องดำเนินการ ตรวจสอบขั้นตอนและระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ พร้อมทั้งให้รายงานให้ประชาชนได้รับทราบทุกปีนั้นเนี่ย อาจจะเป็นภาระ กับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมมากเกินไปนะครับนอกจากนี้การที่จะประเมินผล ว่ากรอบเวลาหรือกำหนดเวลาที่หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมแต่ละหน่วยงานได้กำหนดขึ้นนั้นเนี่ย มีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนนะครับ หากเรากำหนดให้ต้องประเมินผลและทำรายงานทุกปีนั้นเนี่ยอาจจะทำให้แต่ละหน่วยงานรวบรวมข้อมูลได้ ไม่เพียงพอสำหรับการประเมินผลนะครับจึงเห็นควรให้คงไว้ตามร่างเดิมคือทุก3ปี แต่อย่างไรก็ตาม ทางคณะกรรมการได้นำเหตุผล และ ข้อสังเกต ที่เกิดขึ้นจากการยื่นคำแปรยติของท่านสมาชิก ไปเพิ่มเติมไว้ในข้อสังเกตข้อ 8.3 ให้แล้วครับว่า ในระหว่างการปฏิบัติงานแม้จะไม่ครบรอบยังไม่ครบรอบ3ปีก็ตาม หากหน่วยงานพบว่ากรอบระยะเวลาที่ตัวเองกำหนดไว้นั้นมีความไม่เหมาะสม ก็ ตั้งข้อสังเกตเสนอให้มีการปรับปรุงได้ตลอดระยะเวลา เพื่อให้ กำหนดเวลาที่หน่วยงานกำหนดไว้นั้นมีความเหมาะสมมีความคล่องตัวสอดคล้องกับภารกิจของแต่ละหน่วยงาน รับไปเพิ่มเติมไว้ในข้อสังเกตข้อ 8.3 ไว้ให้แล้วครับท่านประธานครับ